กัน ต้นชวนชมของซ้อแอ๊ว ดูสิเนี่ย เจ้าหนอนตัวไหนนะมาแทะใบสกลนเป็นแบบนี้ละ โถไม่ได้มาดูแลหน่อย เป็นอย่างนี้ซะแล้ว ดูสิดูสิหาเผื่อจะเจอเจ้าตัวหนอน ที่มากิน เออพอเห็นหลักฐานแล้ว นี่ไงหลักฐานอึมัน โอ้แต่ตอนนี้แดด แจ้งมากๆร้อนมากๆเที่ยงกว่าเดี๋ยวเราไปตามหาหนอนดีกว่าเดินไปเดินมานี่ซ้อแอ๊วเจอแล้ว ไอ้เจ้าหนอนตัวนี้แหละที่มันมาแทะต้นชวนชม แล้วมันมาคานตามพื้น มันจะไปไหนล่ะเนี่ย อ่ะดูใกล้ๆดูชัดๆกันเลยนะคะ แต่คงตามไปไม่ได้ถึงที่แน่ แน่แอบมามองด้วยนะเนี่ย ตัวใหญ่พอสมควรเลยนะคะ แล้วมันจะไปไหนอ่ะ แล้วเนี่ยซ้อแอ๊วก็ไม่กล้าที่จะเขี่ยมัน หรือว่าจะให้มันไปตรงไหน เราจะติดตามดูดีกว่านะ ติดตามชีวิตหนอนตัวนี้ มันจะไปไหนอีกเนี่ย ต้องตามไปดูเนาะ ดูสิสงสัยจะหลบร้อนมากกว่าไอ้เจ้าแมงวันก็เข้ามาใกล้ๆเหลือเกิน ดูซิดูซิจะไปไหน ให้ดูเป็นสารคดีชีวิตสัตว์เลยนะเนี่ย หนอนแก้ว ดูแบบใกล้ชิดเลยซ้อแอ๊วก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะอันนี้มาถ่ายกับมือตัวเองเลยให้ดูไปพร้อมๆกันนะคะ เอาละสิ เจ้าหนอนนี้หยุดแล้ว ทำยังไงดีล่ะเอามดมาด้วย เอาแหละ ดูสิดูสิจะเป็นยังไงต่อติดตามตอนต่อไปนะคะ เอ๊ะมันจะเหนื่อยหรือเปล่าอ่ะ หรือว่ามันหยุดพัก หรือว่ามันจะตาย งงจังเลย เออไม่รู้ว่าจะทำยังไงเดี๋ยวซ้อแอ๊วจะหยิบมันไปที่ต้นไม้ดีกว่านะนี่ซ้อแอ๊วช้อนมันด้วยใบ เอ่อรางจืดมามาเจอกับอีกตัวหนึ่ง ตรงใบไม้แห้งพอดีเลย เออให้มันอยู่ด้วยกันแล้วกันนะ เพราะไม่รู้ว่ามันจะไปตรงไหน คงจะจบนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ เออศึกษาชีวิตสัตว์อีกแบบหนึ่งค่ะ